เอานะครับผมก็สวัสดีทุกคนชาวออกซิเจนหายใจตอนนี้ด้วยนะครับเรียกได้ว่ากลับมาแล้วกับ Tournament of Power นะ รอบนี้เรียกได้ว่าผมเนี่ยลงคลิปค่อนข้างจะดึกเลยนะครับเป็น Tournament Power รอบที่ เก้าสิบสาม ซึ่งแต้มมันเนี่ยเต็มแบบว่า ยี่สิบห้า มาค่อนข้างจะนานมากๆแล้วนะครับแต่ว่าผมทำงานนะเลยไม่ได้มีโอกาสทำคลิปเลยนะครับรอบนี้เนี่ยถือว่ามาไวไปไวนะคลิปที่ผมเนี่ยอาทีมที่ผมจัดมาเนี่ยแน่นอนนะฮะไซเบอร์แมนเนี่ยมันเป็นตัว rank Z เนี่ยคือมันต้องนำมาเล่นอยู่แล้วหรือเปล่านะครับอันนี้ถือว่าเป็น choice ทางเลือกนะถ้าเกิดว่าใครไซเบอร์แมนดาวไม่แน่นเนี่ยอันนี้ไม่แนะนำนะครับจะตายห่าซะนะก็จะมีไซย่านะครับนะแล้วก็ไซเบอร์แมนเขาเรียกว่าไซเบอร์แมนเนี่ยเป็นทีมไซย่าซาก้านะครับแล้วก็จะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งนะก็คือ original นั่นเอง เป็น original นะครับมันจะมีเจ้าตัวซาชาที่เข้ามาเติมเลือดให้ทีมตลอดเวลานะ แล้วก็มีเป็นฟิวเจอร์นะครับ แล้วก็สุดท้ายคือทีมไซย่าเองนี่คือทีมคร่าวๆที่ผมจะแนะนำและก็อย่าลืมนะครับหาการ์ดมาใส่กันให้เรียบร้อยสามใบเนาะอย่าลืมการ์ดลดเพิ่มเลือดกันด้วยนะครับไปเดี๋ยวเราจะลองไต่กันดูนะครับด้วยทีมไซเบอร์แมนเนี่ยผมไม่รู้จริงๆนะว่ามันจะไต่ไปได้มากแค่ไหนเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าทีมนี้มันไม่ work ในท้ายที่สุดเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงต้องเปลี่ยนทีมนะครับผมพยายามจะสู้ตัวที่มันดาวน้อยๆกระจอกกระจอกให้ได้มากที่สุดนะครับไป โอเคเปิดมาแผนแรกนี่คือไซเบอร์แมนผมแรกจะไปคุยกับรากมะม่วงนะถือว่าเจ็บหนักมากนะครับอย่างที่ผมเคยบอกว่าถ้าเลือดมันต่ำกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วเลือดมันเสียเยอะอย่างนี้เนี่ยผมก็ไม่แนะนำให้เล่นต่อครับผมก็งงนะว่า rank หนึ่งเนี่ย top หนึ่งมันเล่นมาได้ยังไงเนี่ยทีมไซเบอร์แมน เอาว่าเดี๋ยวผมจะลองไต่ให้ทีมไซเบอร์แมนอีกสักนิดนึงนะครับแล้วก็ทำการพอแล้วเพราะถ้าเกิดว่า มันเจ็บหนักจะตายห่าอย่างนี้เนี่ยน่าจะมีโอกาสแบลรอดน้อยมากๆนะครับไปเดี๋ยวลองดูต่อนะ let's go เอาเลยครับก็จบมันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเรียกได้ว่าโอ้โหรอบนี้คือคะแนนบัดตบมากนะครับเพราะว่ารอบนี้เนี่ยผมลองเล่นเป็นทีมไซเบอร์แมนนะแม่งทุเรศพอกับทีมผู้หญิงเลยนะไอทีมที่ผู้หญิงเคยเล่นไว้เนี่ยแล้วตับมา rank S นะครับทีมไซเบอร์แมนผมเนี่ยเรียกได้ว่าผมเนี่ยเล่นพลาดค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะก็ถือว่ารอบนี้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันแต่ก็อาจจะเป็นข้อดีที่ลงคลิปช้านะคนจะได้ไม่ต้องเล่นตามนะครับก็ตรงนี้เนี่ยไซเบอร์แมนผมมันเริ่มเจ็บหนักนะผมต้องแวะมาฮิวนะครับเห็นไหมว่าเนี่ยมันมันเจ็บพอสมควรแล้วนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้อยากจะกดเข้ามาฮิวนะแต่ว่าโอ้โหดูบอสมันดิเนี่ยมันซ้ายขวาไงมันปิดนะครับมันต้องมาตรงนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะผมไม่ได้วางแผนตรงนี้ไว้แต่ก็ไม่ได้อยากจะไปเซลล์ด้วยนะครับเพราะเซลล์เนี่ยมันต้องไปสู้กับพวกห้าดาวก่อนกลายเป็นว่าตรงนี้เนี่ยผมก็สู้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 มาเรื่อยๆแล้วมันตาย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 ไปเรื่อยเลยนะครับ สุดท้ายเหลือตัวละครเดียวเนี่ยไม่สามารถ win ได้เนาะก็แพ้ไม่ตรงจังหวะนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ไต่ขึ้นมาเนี่ยแต้มมีสี่สิบสี่ล้านนะแล้วก็คงไต่ขึ้นไปหาบอสตรงนี้เอาว่าซีซั่นนี้เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นตามผมแล้วกันนะผมแนะนำว่า เล่นทีมอื่นที่มันแข็งกว่านี้นะครับคือถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้อยากลองเล่นทีมใหม่อะทีมดีๆมันมีเยอะนะทีมไซเบอร์แมนเนี่ยอันดับหนึ่งผมเห็นเขาเล่นได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าอะไรคือความต่างของเรานะครับแม่งดูดิไอ้ห่าทีมแม่งแทบจะมันเป็นหยำฉาต่างกับผมตัวเดียวเท่านั้นเองแล้วก็มีไอ้เจ้าเอ่อ อี เอ็กซ์ ของ rank S มานะครับเข้ามาแจมอ่ะที่เหลือมันก็เหมือนกันหมดเลยนะเว้ยงงมากว่าทำไมกูได้สี่สิบล้านทำไมได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับแรงของผมในตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะน่าจะตก top หนึ่งพันนะก็น่าจะโอ้โห สี่สิบสี่ ล้านตรงนี้นะครับ อันดับ สามหมื่นเจ็ดพัน แต้มเท่าไหร่ถึงจะไม่ร่วงลงไป อ่า ห้าสิบหก ล้านนะครับ คิดว่าน่าจะยากมากสำหรับผม ห้าสิบหก ล้านเนี่ย เพราะว่าตอนนี้แต้มมี สี่สิบสี่ ล้านเนี่ย ต้องได้เท่าไหร่ หก ล้าน สิบสอง ล้านนะครับ ถึงจะไม่ตกลงไป rank S นะ ก็ซีซั่นหน้าก็เตรียมตัวรับ rank S ผมได้เลยด้วยกันนะครับ ก็เป็นว่าไซเบอร์แมนเนี่ย ใครมี trick อะไรยังไงเนี่ยแนะนำได้นะครับ อันนี้ผมลองเล่นแล้วไม่ work จริงว่ะ ผมเล่นออกจาก comfort zone ทีไรเนี่ย งามไส้ทุกทีนะครับ ทีมผู้หญิงก็เอาแล้ว ทีมไซเบอร์แมนก็เอาแล้ว คงไม่กลับมาแตะมันแล้วแล้วกันนะครับ ไป ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะฮะ เล่นได้กี่ล้านอย่าลืมมาบอกกันด้วยนะครับ แล้วก็แนะนำนะฮะ ไซเบอร์แมนถ้าเล่นไม่เป็นจริงๆเหมือนผมเนี่ย อย่าหาเล่นนะครับ แม่งกากชิบหาย